สบายดีทุกคน
สบายดียามเช้าทุกคนสบายดี เอฟ ซี ที่ติดตามเบิดซุผู้ซุคนมื้อนี้เป็นมื้อวันห่อข้าวประดับดินพี่น้องเป็นมื้อวันศีลศีลดับเนาะแม่นบ่ <laughs> เป็นมื้อวันศีลใหญ่พี่น้องแต่ว่าคนอยู่วัดตอนนี้นะหนาแน่นเพราะว่าคนบ้านเรานะส่วนหลายเขาจะลงไปเฮ็ดบุญในช่วงอันมื้อบุญห่อข้าวประดับดินเนาะเพราะว่ามันเป็นบุญใหญ่ถือว่าบุญห่อข้าวประดับดินนี่ก็เป็นอีกหนึ่งในงานบุญตามฮีตสิบสองของบ้านเราเนาะ ฮีตสิบสองก็มีทั้งเบิดสิบสองเดือนพี่น้องมาเวียนมาฮอดเดือนนี้ก็เป็นบุญห่อข้าวประดับดินถ้าเป็นเดือนต่อไปก็สิเป็นบุญห่อข้าวสลาก คือในช่วงนี้นะ ตามตำนานเล่าก็เพิ่นว่าเป็นมื้อที่ว่าเพิ่นปล่อยดวงวิญญาณของ พ่อแม่หรือว่าพ่อเฒ่าแม่เฒ่าผู้ที่ว่าได้ เสียไปแล้วเนาะให้มาเอาส่วนกุศลผลบุญจากลูกจากหลานเนาะเขาเจ้าก็เลยลงเฮ็ดบุญหลายเป็นพิเศษพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งอยู่วัดพี่น้องบรรยากาศว่าคนสิหลายส่ำใด ฝนตกเมื่อคืนนี้พี่น้องก็เลยเปื้อน
มาเด้อทุกคนเอากัน
ยังอยู่ หลายคน ยัง ยังไป มานี่แต่ก็ว่าจะได้ มาแหละพี่น้องเนาะแต่ละอันแต่ละอันนี่มาอีกแล้วนี่เจ้าเจ้าสถานีอันนี้เป็นสถานของอาเด้อ อันนี้ก็มาอีกแล้วนี่เจ้าเจ้าสถานีอัน อันนี้เป็นครอบครัวของท่าน
คือคนหลายแท้ <laughs> หลายกว่าเราคิดไว้อีก
นะ คุณบริ บริจาคต่อยอดเป็นเงินอยู่สามสิบพันกีบร้อยหนึ่งบอก
เต็มหมดเลย
นี่ อันนี้ก็มา มาอีกแล้วนี่แก้วแกงสถานี
จัก จักอันอันนั้นมา
อันนี้เป็นครอบครัวของ ท้าวแวว เมืองสูเนาะลูกหลาน
มื้อนี้นะเป็น
บ้านนาดูเฮานี่แหละเพิ่นก็ได้มา
มื้อรวมโตกันพี่น้องของอันชาวบ้านบ้านนาดูเนาะมาต่อมาโฮมกัน
ต่อยอดกับเป็นเงินดูหนึ่งร้อยบาทอาสาธุ มาอีกแล้วนี่แก้วแกงสถานีอันนี้เป็นครอบครัวของท่าน
มีแต่มื้อเดียวนี่แหละพี่น้องที่ว่าหลายสุดมื้อบุญห่อข้าวประดับดินกับมื้อบุญห่อข้าว
บุญมาเด้อเพิ่นได้มาบริจาคต่อยอด
สาก
สร้างเงินครัวเนาะวัดบ้านนาดูเฮาเป็นเงินอยู่ห้าสิบบาทเนาะ
มีสองมื้อ กะหันกะ มื้อทั่วไปก็สิบ่หลายปานใดพี่น้องบุญบ้านยังบ่หลายส่ำนี้ <laughs> ตอนเขาลงมาเฮ็ดบุญยามมื้อเช้า
อ้าวอันนี้จะ มาอีกแล้วนี่แก้วแกงสถานี
แต่ว่ามื้อนี้หลายเป็นพิเศษ
อันนี้แม่ครอบครัวของหลาย และก็เนาะตาที่บุญไปน้ำอีกนำครอบครัวของท่านเกาะแก้วจินบุญเฮืองเด้อเพิ่นก็ได้มาเนาะ บริจาคอ่าโซลาร์เซลล์เนาะกับเงินอยู่ห้าร้อยบาทเอาสาธุเด้อเนาะอ่าอ่าขอให้ธุรกิจการงานรุ่งเรืองใสแจ้งคือการแสงไฟโซลาร์เซลล์เนาะแก้วแก่สถานีพอเท่า ใหญ่เฮาเนาะอันนี้เพิ่นก็ได้มาบริจาคแล้วพอเท่า บุญนำเด้อพี่น้องเด้อ
กิ่งแก้ว กิ่งแก้ว
บุญนำหลายๆเนาะ
กิ่ง
อ้าวก็ถือว่าสาธุอนุโมทนาเนาะพี่น้อง
เพิ่นกำลังประกาศ
อ่ะ ย่อมาจากพี่เลย
สร้างเรือนครัวพี่น้องเอ้ย
คันเข้าต้มเข้านมย่อย่
สร้างเรือนครัวให้วัด <laughs> ก็เลยนะ
อย่อขึ้นเทิงเลย
ประกาศมีการนั่นต่อยอดเพื่อว่าเพื่อ
เนาะ ล้าน หกแสนเจ็ดสิบพันโตโตโตอัน
หาเงิน สร้าง เรือนครัวเข้าวัด
โตเก่าเฮานั้นเนาะแม่นว่า มาจากตัวเรา
แม่นพี่น้อง
ไปพี่น้องเมื่อบัดนี้
พอแล้ว
เมื่อบ้าน
เดี๋ยวเราสิเอาลงไปให้แม่เฒ่า ผู้เราเสียแล้วเนาะ เออหายังไหมนี่ มา มาใส่เองก็ได้
บอกเลขให้ได้ไหม
ลูกหลานมาส่งให้ มื้อห่อข้าวประดับประดินมากินข้าวห่อประดับประดิน
เดือนเก้า
กินเด้อ ให้หอดให้หิว
กลับมาบ้านแล้วทุกคน พาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง กับบรรยากาศทุ่งนา มื้อนี้แม่นางกิ่งอั่นจูงงัวกินหญ้าพี่น้อง จูงงัวกินหญ้าอยู่นำคันแทนา เพราะว่าพื้นที่เลี้ยงงัวอยู่นี่ค่อนข้างจำกัดเลยพี่น้อง คันเทียบใส่กับอยู่บ้านเรา แต่ว่ากบนี่หลายเดะ เห็นอั่นพ่อเฒ่าใส่เบ็ดแล้วใส่ได้กบหลายอยู่ เราก็สิลองใส่อยู่พี่น้อง ให้วิดมื้อวันศีลวันพระก่อน จั่งสิเฮ็ดบาป แต่บ่รู้ว่าสิกล้าใส่หรือบ่ ใส่แต่บ่กล้ายาม <laughs> บ่กล้ายามผู้เดียว ย้าน คืออัดหน้าคักแท้
มันฮ้อน
อืม
มันแดด
ทางลุ่มอั่นนางใหม่กับแม่เฒ่าพี่น้องเลี้ยง ปล่อยเลี้ยงอยู่นำเดิน เดินก็บ่ได้กว้างปานใด ส่วนว่างัวเราก็มีตัวเดียวพี่น้อง ตัวใหญ่ตัวเดียวแล้วก็ลูกมัน ก็เลยจูงกินหญ้า จูงกินหญ้ามันสิตุ้ยกว่าปล่อยเลี้ยงเนาะ ต่างแต่ว่ามันยาก คันหลายตัวเราเฮ็ดบ่ได้ เฮ็ดได้แต่เทื่อละตัวจูงกินหญ้า ข้าวประดับดินเจ้าปะไว้ไร่นาอยู่
ปะ
ปะแถวใด
อีแม่เอาออกนา
อืม ออกนาทุ่งตัวลุ่มพู้น
อืม
อืม
แล้วก็ไว้ในเรือนแล้วก็ไว้อยู่ท่าแม่เขา
แดดอ่อนๆพี่น้องยามมื้อแลง มื้อนี้อ้าวแรงเดะ จักฝนสิตกก็บ่รู้ <laughs> จักฝนสิตกหรือบ่ แต่ว่าอ้าวแรง เริ่มมีปลาแล้วเนาะนำไร่นา จักหน่อยก็เยื้องเอาปลานำไร่นานี่ก็ได้
มาใส่เบ็ดบ่
มื้อนี้วันศีล มื้ออื่นก่อน กำลังเหลาเบ็ดพี่น้อง เหลาเบ็ดเติมอีก เบ็ดตัวอยู่บ้านสิให้อั่นเอื้อยกับแคนดี้ แล้วเราสิเหลาเฮ็ดเอาใหม่อีกเทื่อหนึ่ง เทิงผาแดงพี่น้อง หรือว่าบ้านเรามักสิเอิ้นว่าลิงตากผ้าอ้อม เป็นอั่นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเนาะ ส่วนหลายสิมักสิพบเห็นในช่วงยามมื้อแลง ช่วงค่ำค่ำคือจั่งซี้เนาะ ช่วงตะเว็นตกดินแล้ว ปรากฏการณ์แบบนี้น่ะ ตามคำทำนายของผู้เฒ่าเพิ่นบอกว่าบ่แดดก็ฝนสิตกแรง ส่วนหนึ่งทั้งผ้าเป็นสีแดงพี่น้อง ส่วนหนึ่งทั้งผ้าเป็นสีดำ ฝนกำลังสิมา สงสัยคำทำนายของอันผู้เฒ่าผู้แก่สิเป็นความจริงอยู่พี่น้อง เพิ่นบอกว่าถ้าเทิงผ้าแดงคือจั่งซี้นะ มันสิเป็นจุดบอกสัญญาณว่าฝนสิตกแรงหรือว่าแดดสิแรง หรือว่ามันสิแล้งนั่นเองพี่น้อง <laughs> เป็นดังที่เพิ่นว่าอีหลี ครึ้มมาแล้ว แล้วก็ได้ยินเสียงฟ้าร้องพร้อม ย่างเป็ดพี่น้อง อาหารแลง บ่แม่นพระเหลื่อมย่างเป็ดก็ฮูบๆวาบๆอยู่ มาได้กินข้าวแลงนำกันพี่น้อง ฝนสิตกแรงแล้วพี่น้อง มื้อนี้นะฟ้าร้องคลึ้งคลึ้งอยู่มันเป็นมื้อวันศีลใหญ่ ทุกๆปีมื้อบุญห่อข้าวประดับดินพี่น้อง ซาเราเกิดมาแต่น้อยจนใหญ่นี่เห็นฝนตกเกือบทุกๆปีเลย ยังบ่เห็นปีใดที่ว่ามันสิบ่ตก มื้อนี้ก็เสียงคลึ้งคลึ้งมาแล้ว น่าสิตกแล้วพี่น้องอยู่ทางเขมราฐเนาะ มื้อนี้ปิ้งปลาหมึกพี่น้อง ปิ้งท่าเมีย ตอนเมียอั่นจูงงัวกินหญ้า มาแล้วแล้วเมียก็เฮ็ดแจ่วให้ แต่ว่าเพิ่นกำลังเสริมสวยจักหน่อยก่อนสิเข้ากล้อง <laughs> กำลังมัดผมใหม่ ได้ยินคลึ้งคลึ้งนั่นแม่นฟ้าร้องเด้อพี่น้อง มาเด้อกินข้าวแลงนำกันลูกสาวนอนหลับแล้วพี่น้อง นอนแต่หัวแลง คันฝนตกแรงบัดนี้ก็สิได้อั่นหยิบโต่งไว้พี่น้อง โต่งอยู่ทางนา เพราะว่าปลามันขึ้นไร่ขึ้นนาหลายปีนี้ บ่แล้งคือปีก่อนเดะปีนี้ ปลาได้ขึ้นไปไข่แล้ว <laughs> อืม แซ่บคัก
มาเด้อทุกคนกินข้าวกินข้าวแลง ปิ้งปลาหมึก อ่ะงามที่หวง
อืมบ่ชอบดอก
ตกทั่วผ้า
ฝนมาแล้วพี่น้อง ขอตัวกินข้าวก่อนเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอหยุดไว้ส่ำนี้พี่น้อง คันบ่แม่นมื้อวันศีลนี่ไปเยื้องกบแน่นอนมื้อนี้ <laughs> แต่มื้อนี้วันศีล ทั้งย้านบาปทั้งย้าน ย้านหยังบ่ว่าดอก โอเคพี่น้อง ไปก่อนเด้อ บาย